ไป
แต่เขาไม่ไปอ่ะอีฮา
เดี๋ยว
เอายังไงอ่ะ
กูอยู่กับมึงอีกไม่นานมึงก็ต้องไปกับกูนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรออะไร มึงรออะไร มึงจะรออะไรอีจันดี มึงจะรออะไรฝากถ่ายหน่อยฝากถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปนะเดี๋ยวมัน
ใครจะไปกับมึงบ้าหรือเปล่า
กดแล้วกดแล้ว
ไม่มีใครรักมึงบ้าหรือเปล่า
กูรอมึงอยู่นะ
มึงตัวดำก็ดำจิตใจยังไม่ดีด้วย
อันนี้กดยังครับ
กดแล้ว มันจะขึ้นแล้ว
มึงรู้เรื่องว่ามึงจิตใจไม่ดีไหมตัวก็ดำด้วย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ
ด้วย
อย่าว่ากูกูรักมึงกูรักมึงกูรักมึงนะกูรักมึงกูรักมึง
จะไปรักได้ยังไงอีเป็นอีปอบอีจันดี ฮะ
มาอยู่นานแล้วยังเนี่ย มาเข้านานยัง
กูมาเห็นมึงรักมึงแล้วกูมองดูอยู่พักนึงแล้ว
ไปเข็นกันได้ยังไงมันพบรักกันตอนไหนวะ
มากูอยู่ข้างบ้านมันนะ
อยู่ข้างบ้านอาจารย์
อ๋อแสดงว่า
กูอยู่ข้างบ้าน
ก็แอบมาดูเรื่อย
ทุกวันนี้ก็แอบมาในเจ๊นะ
ตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยเปิดร้านไงผมไม่มีงานไง
แอบดูตอนเขาแก้ผ้าป่ะเนี่ย
กูแอบดูมึงอยู่
แอบดูหมดละ หมดแล้วจะไปเหลืออะไร
บ้าหรือเปล่าไม่ชอบคน
มึงไปเลยอีฮา
แล้วมึงก็ไปอยู่กับกู
ไม่อยู่
ไปอยู่ด้วยกันนะ
กูกูไม่ให้อ่ะอีฮา
เราไปอยู่ด้วยกันนะ
กูไม่ให้อยู่
อยู่ด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกัน นะ นะ
มึงบ้าหรือเปล่าคนไม่ได้รักกันจะไม่มาอยู่ด้วยกันได้ไง
รักมึง
กูไม่ได้รักมึงกูรักเมียกู
เออกูรักเมียกู
รักเมียกูเข้าใจไหม
รักเมียกู
เสียใจ
สมองนี่รู้จักไหมว่ากูรักเมียกู
รักเมียกูเออนั่นแหละ รักเมียกู
กูไม่รักใครแล้วชาตินี้เข้าใจไหม
เออโอ้โหแหม เนี่ยแหละรักแท้จริง อารมณ์สาวๆไปสวยบอกไป
อย่างแล้วเจ้า
เสียใจ
เออมึงเข้าใจยังนะไอ้ปอบ จันดี มึงเลิกยุ่งนะมึงเลิกยุ่งไม่เลิกยุ่ง มึงเลิกลาวีเปล่า บอกมึงเลิกยุ่งลาวีกับกูได้แล้วตั้งแต่วันนี้
มึงเลิกยุ่งลาวีกับกูได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงเข้าใจไหม เพราะกูมีเมียแล้ว กูรักเมียกูคนเดียว แล้วเมียกูก็ดีกับกูด้วยทุกอย่างด้วย
เอามึงฟังนะไอ้จันดีนะมันบอกแล้วนะมึงไปหามึงไปหามนุษย์คนใหม่ไปแล้วกัน จันดีหาอีปอบ
หาชาตินี้ก็ไม่เจอแล้วเมียกูอย่างนี้
เออ
เข้าใจไหม
ไหนจับจับจันดีหันหน้าไปดูเมียสิ
มันไม่ไปมันเกลียด
ไม่ไม่ไม่เออเออจับหันให้ดูหน่อย
ดูหน้าเมียกูน่ะสวยก็สวย
ไม่ดู
ดูได้น่ะสวยก็สวยอ่ะ
ทำไมเกลียดเขาเรื่องอะไร
เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ทำ
เขาสวยออก
กูเกลียดมัน
สวยไหมล่ะเมียเขาสวยไหม
ไม่สวย
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
เหมือนหมู
ใช่เปล่า
เมียกู จักไหม
เห็นเรา
ดีดีก็ดีเก่งก็เก่ง
ไปว่าเมียเขาเหมือนหมูแล้วเราเหมือนตัวอะไร
อีจันนี่มึงฟังแล้วนะมึงรู้แล้วนะอีห่ามึงเลิกยุ่งกันนะ
มึงเป็นปอบที่ไหนเนี่ย ไม่มึงมึงมาจากกำเนิดกำเนิดมาจากไหน กำเนิดกำเนิดมาจากไหน
กูอยู่แถวนี้แหละ
ไม่มึงเริ่มต้นมาจากไหนกำเนิดมาจากสกลนครเหรอ
ไม่ใช่กูอยู่แถวสุรินทร์เว้ย กูมาจากสุรินทร์เว้ย
คนข้างบ้านกูทำไมสกลนครวะ
กูจะไม่รู้มันเหรอ
เอาแล้วมึงอยู่กับเขาเหรอ
เออกูมีที่อยู่หลายที่
เอามันมีบ้านหลายบ้านนะวะ
ญาติเขาอยู่สุรินทร์เต็มหมดเลย
ฮะ
ญาติแกอยู่สุรินทร์เต็มหมดเลย
เหรอ
เออกูเป็นญาติมัน เออเมียมึงฉลาดเว้ย
ฉลาดที่เมียกูไม่ใช่มึงโง่จะตาย เขามีผัวมีเมียแล้วมึงยังมันชอบเขาอีก มึงนี่ปัญญาทึบจริงๆเลยนะ
เลิกนะมึงเลิกได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหล่อบาดใจผีเหลือเกินมึง
กูชอบมัน
จริงเลย
อย่าว่ากูนะอย่าว่าน้องสันดีนะ
โอ้น้องอะไรไอ้สัตว์แก่วันนี้แล้วไอ้หายอายุกี่ร้อยปีแล้วไอ้จันดี
มึงอยู่นานหรือยังเนี่ย
กี่ร้อยปีแล้ว
นานแล้ว นานแล้ว
แกอยู่เป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้วตรงนั้น
ไม่ใช่อายุจริงนะแก่แล้ว
แต่เขาอยู่ตรงนั้นนานแล้ว
มึงเลิกต่อแยแล้วร่างเขาไม่เอาแล้วกลัวผู้ชายเขาไม่ชอบเขามีเมียแล้วรู้ป่ะอีหาเล่นผู้ชายแล้วขนลุกเลยอีหอกหัก มึงดูสิ
กูนะ
ไป
มึงก็พูดไม่เข้าใจแล้วกูมีเมียแล้ว เมียกูก็สวยกว่ามึงด้วย
ไงเจ็บยังเจ็บจี๊ดเลย เป็นกูจี๊ดเลยสัตว์
เสียใจ
เออมันน่าจะเสียใจหรอก
มึงไม่ชอบคนมีเมียคนไม่มีเมียมึงก็ไปหาชอบเขา
เอ
อกูชอบมึง
มันมันผิดศีลธรรมไหมล่ะ
เออ ไปนะยันดีนะมึงไปหาที่
ถ้าชอบของคนมีเจ้าของผิดศีลธรรมไหมล่ะ มึงก็เรียนวิชามาไม่ใช่เหรอ แต่กูไม่ได้เรียนกูยังรู้เลยว่าผิดศีลธรรม มึงเอาเขาให้ตายเลย มึงอยากได้อะไรมึงจะเล่นเขาให้ตายเลย
เล่นหน้าดำปีเลยเฮียว่าแล้วไอ้ที่หายมึงแอบมึงเคยแอบไปเด้ามาในฝันไหมไอ้สัตว์ยอมรับมาดิไอ้เฮีย เคยนะอีหาอย่าให้รู้นะมันไปเอาเขาเลย อ่ามึงอย่าไปยุ่งกับเขานะไม่ใช่เอาเขาตายอ่ะอีหาคนละภูมิคนละภพกันแล้วสรุปมันไม่ไปนะเว้ย ไม่เอามันรักเมียมันเข้าใจไปยันดี เออมันรักเมียมันรู้เปล่า
ทำบุญให้กูหน่อยนะนะ อ๋อได้ทำบุญยังไงให้ทำยังไง
ได้เราทำบุญให้
นะทำบุญให้กูแล้วกัน
เออต้องไปที่ตัวเองชอบตัวเองชอบ
จะเอาอะไรบ้างอะ
ตรงไหนดีก็ไปตรงนั้น
จะเอาอะไรบ้างถามดิจะเอาอะไรบ้าง
เอาอะไรบ้างอะ
อืม
เอามาใกล้ๆเมียมา
ทำบุญให้แล้วก็จะได้นั่นไป
ถามดิเอาอะไรบ้าง
ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นเขาล่ะ
อืม
ทำดีแล้ว
ไม่เอาอะไรบ้างจะถามเขาเลยเอาอะไร
ส่วนใครส่วนมันไปเลย
จะเอาอะไรบ้างคุณจะเอาอะไรบ้าง
บ้างจะได้จำ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรจะหาให้จะทำบุญไปให้
อืม กูอยาก กูอยากกินขนมจีน
ขนมจีนยังไงเป็นเป็น
เอออยากกินข้าวปุ้นอ่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้น
อ่า
ก็เมื่อกี้ไงที่กินกันอ่ะ
ซาวน้ำ ข้าวปุ้นแบบบ้านกูน่ะ
อ่าจะให้ไปทำที่วัดหรือไปทำที่ไหน
มึงทำที่ไหนก็ได้ถวายพระให้กูนะ
ถวายพระใช่ไหม
เออกูอยากกินข้าวปุ้นแบบบ้านบ้านกูอ่ะ
เอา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 แบบ
น้ำยาลาว
น้ำยาลาวใช่ไหม
ใช่ใช่
ขนมจีนไง
น้ำยาลาวน้ำยาลาว
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียผมจะจัดให้ถ้าไม่ต้องมาตอแยกันน่ะ
ขนมจีนน้ำยาลาวอ่ะน้ำยาป่า
เอาให้เยอะนะกูกินเยอะนะ
เออไอ้เรื่องเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกขอให้ไปก็แล้วกัน
ทำเอาเอาข้าวปุ้นขนมจีน
อ่า
แบบบ้านๆกูนะ
อ่า
เอาเยอะๆ
อ่า
เออเอาเยอะๆแล้วแต่มึง
เอา ไปทำที่วัดใช่ไหม
วัดนั่นแหละ
ทำที่วัด
วัดยากไร้แต่ทำที่วัดนั่นแหละ
วัดบ้านเขาฟ้าเหมือนพระเขาคงทาน
วัดบ้านไหน
เยอะแยะไปวัดไหนก็ได้ใกล้ๆบ้าน
แล้วเอาอะไรอีก
เอาอะไรวะกู
หิวโหยนะสิ
กูอยากกินข้าวปุ้นว่ะ
เอาแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวใช่ไหม
เออเอา เอาขนมให้กูก็ได้ขนมเอาลอดช่อง
ลอดช่องยาย
ช่องวัดเจดเนี่ยอร่อย
เอาลอดช่องวัดเกตอย่างดีเลยนะ
อืม
อ่าเอาของแท้ให้เลย
ไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวเข้า
อืม
อ่าลอดช่องผสมจีน
วัดเตะ เออ
อืมเออ
จะให้อุทิศว่ายังไง
ให้กูอีจันดี
จันดี
อืม
นามสกุลมีไหม
กูไม่รู้
เอาเอาชื่อพอจันดีนะ
อีจันดี
นางจันดีนะ
เออ
อ่าอุทิศส่วนกุศลให้นะ
ต้องเรียกนางสาวจันดีจันดียังไม่มีผัว
ต่อไปนี้ เราเราไม่ต้องตอแยกันนะอยู่ส่วนใครส่วนมัน
อืม ได้
เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่อยู่แล้วไง
อืม
ต่อไปก็จะไปทำคนอื่นเขาหรอมันเป็นบาปเป็นกรรม
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวแฟนผมอาจจะไปทำให้
อืมทำให้กูบ่อยๆนะ
อ่าได้
ทำให้กูบ่อยๆกูอยากกินขนมจีน
โอ้อยากกินขนมจีนใช่ไหม
อืมกูอยาก
มึงก็ไม่ยุ่งกับมันแล้วนะห้ามยุ่งกับมันนะ
ห้ามยุ่งกันนะห้ามยุ่งกันเลยนะ เพราะว่าทำงานทำการไม่ได้เลยไม่มีแรงเลย
อืม
เออ
อืม
ลูกน้องก็คุมลูกน้องไม่ได้เลยเจอแดดก็ไม่ได้ร้อนหมดเลย
จบ
อืม
แสบ
นั่นแหละ
ตัวร้อนหมดเลยอ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
แก้ให้จังหวะดวงชะตามาเจอกูพอดี
อ่า
เนี่ยให้หายตั้งแต่วันนี้เลย
วันนี้นายจันดีฮะ
อืม
ให้หายตั้งแต่วันนี้เลยเขากลับไปจะทำให้
เออ ถ้าไม่หายกูจะไปสมุทรปราการกูไปจับมึงถ่วงน้ำอีกอ่ะ
ให้หายแต่วันนี้เลยนะไม่ต้องมายุ่งแต่วันนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำขนมจีนให้นะ
เออกูได้กินข้าวปุ้นแล้วมึงหายแน่กูไปแน่
อ่า อ่า
มึงมึงด่ากูมึงไม่รักกู
เออ
เออมึง
เอาแต่รับยังไงมันอยู่คนละที่ละภพ
มึงไม่รักกู กูไปหาคนอื่นก็ได้
เข้าใจไหมผมมีเมียหลายคนแล้วแต่เมียคนนี้ผมรักผมรักที่สุดเข้าใจไหม
ที่มีอะไรคนแล้ว
ผมไม่มีใครอีกแล้ว ผมหาเจอเมียผมแล้วเมียผมบริการดีทุกอย่าง ผมไม่ต้องไปกังวลอะไร เจ็บไข้ได้ป่วยเมียผมก็หายาให้กิน
ไม่รักกูเลย
รักยังไงยาไม่หาให้กูกินมึงอยู่ไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ รถก็ไม่พากูไปหาหมอเมียกูพาไปหาหมอเวลากูเป็นไข้เป็นอะไรแล้วมึงขับรถได้เหรอ
พอ เออ นี่ยังขับรถไม่ได้ไรสัตว์ขนาด
ขับรถไม่ได้แล้วจะมารักกูเรื่องอะไรกูก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย
เออกูยอมมึงแล้วอ่ะกูไม่เอามึงก็ได้มึงหาข้าวปุ้นให้กูกินแล้วกัน
เออ เออ
กูอยากกินข้าวปุ้น
ได้ กับปุ้มกับกับรถช่องวัดเกตอ่าโอเค
เออ
เยอะๆด้วยแดกเยอะ
เยอะอยากกินเยอะ
เยอะใช่ไหม
ทำบ่อยๆครับอ่าจะได้แก้ให้มันจบจบจบไป
ๆกูอยากกินเยอะๆกูไม่ได้กินนานแล้ว
ทีนี้มันจะได้กินข้าวแล้วมึงอย่าบังให้มันแดกข้าวได้เหมือนเดิมนี่ฮะ
เออ
กินข้าวได้ดีขึ้น
กูรับปากกูรับปาก
เออ ทำมึงรับปากกูแล้วทำ
นี่กินข้าวไม่ได้เลยหาหาสาเหตุไม่เจอเลยไปเจอหมออะไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูอยากเอามึงไปอยู่ด้วยกูจะให้มึงกินข้าวทำไม
ต้องบอกแล้วไม่ตาย
แล้วมึงก็ตาย มึงตายมึงก็ต้องไปอยู่กับกู
นั่นไงไอสัตว์เอ้ยมึงก็บาปเลยไอ้เหี้ย
เออ
อ่าบินจะได้กูมาเกิด
บาปเวร
รู้จัก
เนาะ
บาปกรรมชาตินี้แม่งเป็นอย่างนี้ก็นะอีจันดีมึงยังจะสร้างเวรสร้างกรรมอีกไอ้
บาปจากบุญอะไรเลย
เออ
ห่า
เออ
รู้ล่ะ
มึงเดี๋ยวมันไม่ทำให้มึงเลิกยุ่งแล้วกัน
กิเลสยังไม่ยังหนาอยู่เหรอขนาดนี้ กี่ภพกี่ชาติแล้วเนี่ย
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูอยู่นานๆแล้ว
เอ้ากิเลสยังมีอีกเหรอ
ก็มึงกูชอบมึงอ่ะ
โอ้ก็ต้องอยู่ในใจตัวเองสิให้เขาค้าขึ้นดีร่ำรวยดิไม่ได้ชอบมาเอาเขาไปอยู่ด้วยไม่ถูกต้อง
กูอยากได้
อยากได้เห็นแก่ตัว
เออเนี่ยเป็นไงโดนด่าเนี่ยต้องด่าไอ้ห่าเออ
เออเป็นคนเห็นแก่ตัว
ช้ำช้ำ
มันต้องอยู่ส่วนใครส่วนมันดิอยากได้ใครก็อยากได้ทุกคนแหละอยากได้ลาลาอยากได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่มันไม่ได้หรอก
เออ
เอาให้กอดเอาให้กอดเลยเอาวันนี้เอา
อ่ะกอดเขาหน่อยกอดเขาหน่อย
ฮะ
กอดเขาหน่อยร่ำลาหน่อย
กูไม่กอดแล้วกูไม่
ไม่ให้กอด
ร่ำลา
กอดมึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำบุญไม่ให้เอาให้กอดแน่นๆเอาให้กอดนี่ให้กอดเลย ให้กอดให้ทำบุญแน่นๆเอา
กอดเขาหน่อยอ่า
อ่า
อ่ารักรัก
ฮะ
ไปเดี๋ยวทำบุญให้เออจบ
เดี๋ยวทำบุญให้เดี๋ยวเอาโชคเอาลาภมาให้นะจะได้ทำบุญให้บ่อยๆนะ เข้าใจไหม เออต้องเป็นแบบนั้น สร้างบารมีตัวเองดิ ถ้าได้ไม่มาเจออาจารย์นี่กูตายแน่นอนเลย
ก็ตาย
กูตายแน่นอนเลย
ตายแต่ข้าวไม่ได้ก็ตาย
กูว่ามึงไม่อยู่ด้วยอยู่แล้วกูรักมึงกูบอกแล้วว่ากูรักมึง
อ่า รักก็บอกรักดิรักก็ให้โชคให้ลาภดิ
พอ
รักต้องมอบสิ่งดีๆให้กัน
พอพอยัง อ่าชื่นใจยัง เออ
ไปนะอย่าลาวีนะ
ต้องการสร้าง
ห้ามลาวีนะคุยกันดีๆอาจารย์ก็ไม่ทะเลาะอะไรแล้วไม่อะไรแล้ว
ใครที่ชอบที่ชอบนะ เออ
สร้าง
เออ
มึงอย่าลืมทำข้าวปุ้นให้กูนะ
เออให้ให้ถูกใจเลยให้ถูกใจเลย
กูอยากกินข้าวปุ้นเอ อกูอยากกินข้าวปุ้นเอ
เออให้ถูกใจเลย
อกูอยากกินข้าวปุ้น เออ
แล้วอยู่เขาไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
เออ
ไม่ได้กินเลยอาจารย์
ยายวันไม่นี่เหรอ ข้าวปุ้นเหรอยายยายวันไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ให้อะไรกิน
ที่บ้านน่ะเขามีให้ทานให้อะไรอยู่แล้วใครไม่มีก็ช่วยอยู่แล้ว
เออให้มันหายแล้วให้มันดีขึ้นนะแดกข้าวได้ไปให้จันดีมึง
ใช่ ให้มันทำงานได้ถ้าไม่มีงานเข้า
เออ
มาบอกหวยบอกอะไรนะอาจารย์อย่างนั้นเนาะ
ไอ้เหี้ยนี่จะเอาไปทำผัวอีกนะ
ให้โชคให้ลาภอย่างนั้นจะได้ทำขนมจีนให้บ่อยๆ
จะเอาให้ตายเสร็จปั๊บจะไปทำผัวชิบหาย
เอาทำผัวอย่างเดียวเลยมึง
ไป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 มึงไปมึงเลิกเลิกลาเลิกลาไป
เลิกลากันนะเดี๋ยวขนมจีนจะถวายจะไอ้ทำบุญให้บ่อยๆนะ
เออไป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 
ว้ายบอกว่า
มูลละต้องเอาไว้ตาย
ตายดิไม่ตายได้ไงพวกนี้ไม่เอาตายแล้วแหละตาย
ว่า
พวกนี้ไม่รู้จักหรอกไม่ต้องไปเรียกฟังธรรมะหรอกไอ้พวกนี้ตั้งแต่เรียนวิชาแล้วไม่มีธรรมะอยู่ในจิตในใจหรอกไม่รู้จักว่าบาปเป็นยังไง ขนาดพระนะมันยังเอาทำมันอยากได้มันยังเอาทำมันยังให้ตายเลยพวกพระพวกอะไรต่าง
ถ้าไม่เจอพี่คนนี้ผมแย่เลยนะเราไม่รู้อะไร
แย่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 ขาดไม่ได้ขาด
เมื่อกี้ว่าอะไรกับเขาจำได้ไหม
ถ่ายถ่ายช็อตหน้าเมียเลยดูดูหน้าเมียเขา
ดูหน้าเมียคนนี้น่ะ
ดูหน้าเมียดิ
ถ่ายถ่าย
เมียงงเมียงง
เอ้ย นี่แมวทำอะไรวะกอดก็เอากอดก็เอา เออ
เขาเขายกขนมจีน
กอดเอากอดเอา
เปิ้
ส่งให้
เออ
ลอาทินาโพสแล้วแท็กเปิ้ลได้ไหม
เขาไม่ยอมอย่างเดียว
อ่าได้ได้ได้
เอาพี่รู้ไหมเมื่อกี้ว่าอะไรผมขึ้นไป
เจ้าผมไม่เป็นผัวอย่างเดียวเลย
โอเค